ท่านผู้ชมครับ
ถ่ายอย่างเงี้ย
ท่านผู้ ท่านผู้ชมต้องลองชมดูเจ้าคิกนะตัวแสบเลย
เดินแล้วมันเดินเอาถ่ายตอนเดินนะ ถ่ายเข้าไป เออมันเดินเล่นถ่ายไปถ่าย
มีเลขบอกว่า
เขาชาร์จไว้เปล่าพี่
เปล่า อุ้ยติดปากฝรั่งอีกแล้ว คิดว่าถึงเห็น มันด่านหน้าไปจากมันวะ เออมัน
เดี๋ยวก็เต็มหรอกพี่
มันถ่ายไม่เห็นหรอก
ผู้หอมได้หอมป่ะ
หอมมัน
หอมแก้ม นี่มันสวยนะเนี่ย
อย่ามาลื้ออย่ามาลื้อจะถูบ้าน
โอ้ยมันหนักจังวะ นี่กิ๊ก
มันยังไม่
โอ้ถ่ายดิ หน้ามันเลยเมื่อกี้
ไปจะเข้าบ้าน อะไรเล่า
มันชอบชิวเห็นไหม
พีทบอกตาหนูเอาสไปซ์เข้าบ้านหน่อย ตาเอาสไปซ์เข้าบ้านหน่อย
ตาหนูเอากลับไปเข้าบ้าน ไม่ใช่ฉันไปตบตบนะ ทองแดงอ่ะ
สไปซ์เอ๊ะตาหนูอยู่ตรงไหน อยู่ที่โต๊ะเหรอ
มีกันแค่นี้แหละ